โย สวัสดีครับ คลิปนี้คือเป็นคลิปที่ผมจะมาทำการดูว่าผมจะสามารถอัด speed ได้ไหม คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ไอชีฟูสี่สิบแปด ดูแม่งตีผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แม่งตีผมสิบเอ็ดที ผมถามจริง วันเดียว มันจะตีอะไรขนาดนี้ ซึ่ง โอ้โห what the fucker แม่งจะตีอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาทำการซัดมันคืน ซึ่งเหตุผลที่ต้องเป็นคนนี้ เพราะว่าไอคนนี้ speed มันใกล้กับผมนะ เอาให้ดูนะครับ speed ของแม่ง ดู speed มัน สามหมื่นสองพันเก้าร้อย speed ผมสามหมื่นสองพันหกร้อย
仲間の命を。
โอเค เรามาดู speed แม่งตอนนี้ดีกว่า แม่งตี arena ยัง ไม่ใช่ว่าแม่งรอผมตี arena แล้วแม่งก็มาตีผมอีกนะ ไอ้นี่แม่งตัวกวนตีนแล้ว คือแม่งไม่ใช่ว่ะ สิบเอ็ดครั้ง ตีสิบครั้งก็ได้ของแล้ว แม่งตีสิบเอ็ดครั้งคือมันจะเอาอะไรวะ กดผมลงดินหรือไง ไหนไอชีฟูนี่หาตัวยากนะ เจอแล้ว ไหนขอดู speed ตอนนี้หน่อย ว่าตามทันไหมนะครับ เดี๋ยวมา โอเค เลขยังสวยอยู่นะ
仲間の命を救うのに
เดี๋ยวแม่งโดนผมแน่นะ speed แม่งห่างกับผมแค่เท่าไหร่เอง
俺の。
ห่างกันกันด้อยเดียว แม่งซัดผมสิบกว่ารอบ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำการอัด speed กัน
すべては私の計
ซึ่งอ่า ผมให้ดูก่อนเลย ผมมีเท่าไหร่ ผมมีอยู่สามร้อยหกสิบ ยัดเค น้องชาย ถ้าพี่เอาจริงอ่ะ ไม่ได้เล่นหรอก
すべては私の計画通り。
ไอ้ยัดเคคีฟูเนี่ย แม่งติดตลกกับผมแล้วไง
何、
แบบมาทำอะไรแบบนี้ได้ยังไง
驚くことはないだろう。
ผมเอาไอ้นี่ก่อนเลย นี่นะครับ สูตรแรก แปะกดไปเลยนะครับ ตรงนี้ได้ speed มาสักนิดนึง อัพดาวสักน้อยเลยนะ อัพดาวสักน้อย จัดไปครับ อ่า สวย เราเพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวเรามาไล่เลยนะ ตัวไหนนะอัพ ผมรู้สึกว่าตัวที่ผมจะมีตัวหนึ่งนะมันเจ็ดดาว ผมจำไม่ได้ตัวไหนนะ ถึงจำชื่อไม่ได้แต่จำหน้ามันได้
強えのはどっちだって聞いてんだよ。
โอ้โห ยังอีก แล้วดูขาดนิดเดียวนะ อันนี้ผมอยากปลดอันนี้ให้ได้ก่อน โอเคครับ งั้นเรามาเก็บตัวพวกนี้ก่อน ตัว ยู อาร์ ธรรมดานะครับ ตัว ยู อาร์ พวกนี้มันจะสามารถเอานี่มาแลกได้นะ
セロ・メトラジオって。
นี่มันท้าทายหายขีกังกะ อ่า เอาตัวที่มันพอจะแลกได้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ในชิง arena นี้ได้อยู่นะ ต้องการเท่าไหร่อ่ะ คำนวณหน่อยครับผม เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสามใช่ไหม โอเค จัดมา กินจอจักเกอร์แจ็ค ยี่สิบสาม เปิดเลย นี่ตัวนี้ใช่ไหม มาวีประหยัดซะแล้วนะครับ เอาไอ้แจ็ค
すべては私の計画通り。
ค่ะแจ็ค
俺が王だ。
ขึ้นไปเลยครับ เพิ่มอีก ยี่สิบห้า เปิดนี่ด้วย เดี๋ยวอัพสามดาวหมดเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆ ถ้าได้หาจริงมันกัดปัญญาอ่อนเกิน ในโหมดที่ไม่ใช่ arena นี่ก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันแต่ แล้วจะทำไมครับ อัดเลย อัด สูบฉีดสักน้อย สูบฉีดกันสักน้อยนะครับ เดี๋ยวขอวนมาก่อน เผื่อมีตัวดีๆ ห้าใน arena ด้วย ของดีอะไรอย่างเงี้ย จัดมา เศษอะประหยัดไปทำไม ใช้แม่งมั่วๆเลยนะครับ มาเลยตอนนี้แบบของขึ้นจัดอะ อยากจะตบมากๆครับ แต่ดูดิ เกมแม่งโคตรค้างเย็ดเข้ สงสัยแบบผมอัพถี่เกินเกมแม่งตั้งหลักไม่ทัน
ちょこんって当たっただけだから、もう復活復活。
อ่ะตัวนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาด้วยเลย
危うくこぼれるとこだったじゃないですか。
สี่ดาวไปเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะได้ใช้อยู่
胸がこう。
จัดไป โอเคเราผ่านเศษแดงประมาณเท่านี้พอแล้วนะครับ แม่งเปลืองเกิน อู่แม่งก็ค้างเกิน เดี๋ยวผมขอทำการรีเกมทิ้งสักนิดนึงนะครับ ไอชิฟูอ่ะ แม่งแบบเหิมเกริมไง
やはり我々は
มาทำเป็นตีผมสิบเอ็ดรอบถาม
何か深い縁で結ばれてい。
お元気になられたようで何よりです。
จริง แม่งยังไม่มีใครมาซัดผมเยอะขนาดนี้ แบบหน้าตาเดิมๆอะนะ ไอ้นี่มันทำทำไม เกมมาจากไหน อันนี้ขออัพนอกเรื่องหน่อยนะ speed ไม่เพิ่มแต่ พลังเพิ่มครับวันนี้ ตากได้เลย เป็นกันก็ไปก่อน อันนี้เพิ่มพลัง ขอแวะนิดนึงนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว แต่ตอนนี้ไลน์แจ้งเตือนไม่หยุดอะ แป๊บนึงนะครับ โฟกัส เวิร์ก โอเค ไลน์น่าจะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ ก็คุยกันในกลุ่มไง น่าจะอย่างนั้นนะผมเดา ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมจะรู้ได้ไง ผมตั้งให้มันเป็นแบบนี้ครับ คือลดปัญหาการดองแชทได้นะเพื่อนๆ ใครแบบดองแชทโดยไม่ตั้งใจทำแบบนี้เลย ไม่เหมือนจะดองเหมือนเดิม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้มันก็ต้องกดเข้าไปอ่านดูนะครับ ดังนั้นมันจะลดการดองไปได้ประมาณ นิดนึงนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆลองไปทำตามกันได้นะจ๊ะ อันนี้ได้อะไรเนี่ย อันนี้เต็มหมดแล้วนี่ว่าจัดเลยดิ อู้ดูดิ เกมโคตรค้างอ่ะ แม่งรับพลังของผมไม่ไหวอะดิ แม่งอัพ อัพจนค้างอ่ะ อันนี้ไม่ครบอีกเหรอ อัพกดนี้ก่อนนะเลยอ่ะ โอเค อันนี้เซเรจู ตายแล้ว เดี๋ยวอัพดาวด้วยจริงไหมเนี่ย เช็คใหม่ก่อน เออ ถูกแล้ว อันนี้จะเพิ่ม stat รวมได้ดีมากเลยนะ ส่วนตรงนี้ผมบอกแค่นั้นแหละ อัพไปนะครับ คือมาดันพลังไง เราจะไปซัดไอซีฟูนะ คือซีฟูผมบอกเลย ผม speed เยอะกว่าแม่งทำอะไรผมไม่ได้หรอก แม่งทีมกึ่ง speed เหมือนกัน ดังนั้นโดนผมแน่นะ ไอ้นี่ระวังตัวไว้ บอกแค่นั้นแหละ ของจริงด้วย อัตราฟูรี่เหรอ อยากอัพดาวก่อนนะเนี่ย ขอดาวก่อนนะ เดี๋ยวพรสวรรค์ค่อยกลับมานะ ขอดาวก่อน เดี๋ยว อันนี้มันอะไรเนี่ย ในตัวแทนจะพูดอัตรา speed ผลิตโก ผลิตโก speed มันจะสำคัญยังไง speed ไม่สำคัญนะครับ speed ในการผลิตโก เราจะเอา วันนี้ไปเลยนะ ทองครับดูดิ มีห้าร้อยกว่าล้านนะ ผมถามจริงนะ ผมเอาไปทำอะไรเยอะขนาดนั้น งั้นเรามาใส่กันตรงนี้เลยครับผม อุ่นสี่ดาวแล้วใช่ไหม อันนี้ก็สี่ดาวแล้ว สี่ดาว เดี๋ยวเราจะมาเก็บตัวพวก เอส เอส อาร์ พวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาตัวนี้กับอันนี้ห้าสิบใช่ไหม แล้วก็อันนี้อีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยโอเค รู้หน้ารู้ตากันแล้วนะ มาครับ เรามาเปิดจากตัว Battle Pass ก่อน อันนี้ห้าสิบตัว ห้าสิบ อ่ากด ตัวนี้อีกห้าสิบ อ่าสูงสุดเลยนี่หว่า พอดีเป๊ะ อ่า อีกเพิ่มมาอีกห้าสิบ
貴様らは私の前に
เลื่อนลงไปเลื่อนลงไป
もはやなすすべ
逃がすかよ。
อัพมาครับ อยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่หรือไง ไหนวะ นี่เจอแล้ว
強いやつはいねえか。
อัพไป ต่อมาเป็นตัวอะไรดี ตัวไหนตัวหลงตัวหลุดอีกนะ เดี๋ยวผมจัด เดี๋ยวผมจัดให้นะ จัดให้ โอเคเบียร์
よほど私の怒り。
เบียร์กับอันนี้นะครับ
俺は
คนละเท่าไหร่
黒崎
ห้าสิบ
一心だ。
เบียร์ล่างเนี้ย ห้าสิบ ซึ่งเบียร์ล่างนี้ผมว่ามันอยู่ในนี้นะครับ <laughs> โอเค แม่งไม่อยู่ แต่พ่ออยู่นะครับ เอาพ่อก่อน พ่อโกะ นะ พ่อของอิจิโกะ ปึ๊บ มันไม่มีจริง What the fuck อ่ะ ตัวนี้เห็นแวบๆอยู่ว่ายังไม่ครบนะ จำหน้าได้ จัดมา อีกห้าสิบ สตาร์ผมไม่แน่ใจนะครับ
貴様らは私の前にもはやなすすべはない。
โหลดโคตรนาน
それじゃあ一丁やってみるか。
มา ผิดผิด เอาเฮ้ย ตัวอะไรอะ ผมแลกตัวอะไรไปอะ อ๋อ ตัวนี้ อูหน้าแม่งเหมือนกันจัดอะ หน้าแม่งโคตรเหมือนเลย ไอ้นี่ดับเพลิง อ่ะ ดูหน้ามันก่อนนะ อ่ะ เหลืออยู่อีกครั้งหนึ่งอะ หน้าแปลกๆน้อยอะ อ๋อ ไม่มีนะครับ ไอ้นี่ตัวนี้ขาดเหมือนกัน เอ้า อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่าดูผิด เอ้ย หรือว่าตัวนั้นผมสี่ดาวแล้ววะ
貴様らは私の前に
น่าจะยังมั้ง
もはやなすすべはない。
ขอยังนะครับ ขอยัง โอเค
強いやつはいねえか。
เอาแต่เกิน โอ้โห ปวดหัวเลย เก็บไว้อัพดาวนะ เซเรเทแม่งปัญญาอ่อนอย่าไปสนใจนะครับ โอเค มา เปิดกล่องคุกกี้เสียงทายมีไหม ไม่มีเลยเหรอ จบกัน เสียใจวะ เหลืออะไรให้เราแบบอัดไหม ขอดูหน้าชัดๆ เอานี้นะสวย เอ้ย เดี๋ยวผมปลุกอูดไอ้ตัวนั้นไปแล้วนี่ ช่างแม่ง มาครับ ส่วนต่อไป อ่า เอาของฟรีสักน้อยครับ เอาของฟรีสักน้อย อ่าเพิ่มพลังได้ไหมอ่ะ ปึ๊บโอ้โหนิดเดียว อ่านี่ ตัวไหนกันนี่ ปึ๊บหก มันจะเพิ่มนะแต่ไม่เพิ่มเลยเย็ดเค อารันคานี่น่าจะได้อยู่ อันหนึ่งที อ่าได้หนึ่งทีหนึ่งโอเคอันนี้ก็ หัวอารันคานี่ร้อยยี่สิบห้าแล้ว สาบฟันวิญญาณแล้วกันนะรอบหน้ามาอัพสาบฟันวิญญาณนะโอเค มาในส่วนตรงนี้นะสิบห้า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  อ่าเจอละ สิบ แล้วก็มาต่อกันแบบนี้นะครับวิธีอัพของผมนะ ซึ่งผมจะพยายามอัพทีละเป็นสิบเลเวลนะครับ จะได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันหน่อยถ้าเพื่อนอยากจะเฉลี่ยมากกว่านี้ก็เป็นห้าเลเวลนะครับ หรืออยากจะเฉลี่ยไปกว่านั้นก็คือทีละเลเวลนะครับแต่แม่งจะเสียเวลากันเกินไป แต่ถ้าเพื่อนเฉลี่ยยิ่งเฉลี่ยมาได้มันก็จะยิ่งไปได้ง่ายกว่านะอันนี้คือ แล้วแต่เพื่อนๆคิดนะครับ จะอัพตัวเดียวถ้าจะดักดันพลังตัวเดียวๆ แต่ว่าผมเน้น speed นะผมจะมาเฉลี่ยออกนะครับเฉลี่ยออกสิบ กับเหมือนที่พูดไปนะครับกดไป เอออัดแม่งให้หมดอะ คือวันนี้ไอชีฟูต้องโดนผมแล้ว แม่งทำผมเจ็บใจนะ มันตีผมเกินไปเอาจริงสิบเอ็ดครั้งอ่ะมันแบบทะลุโบนัสไปแล้วอ่ะตีไม่ได้ของรางวัลแล้วยังตีอยู่ผมงงเลยนะแต่มันเป็นวันสุดท้ายด้วยนะคือคิดในแง่ดีก็คือมันอยากจะขึ้นแต้มแล้วมันแบบกดรีเจอผมอย่างเดียวผมอ่อนสุดแล้ว คือถ้ามันจะรีอ่ะมันแบบมันก็ไม่ไหวแล้วไงมันก็เจอผมมันก็ซัดผมเลยแค่นั้นแหละเท่าที่ผมเดา รู้เดาถูกหรือเปล่านะแต่ก็คงอย่างนี้แหละ แต่แม่งคงไม่มีอีกต่อไปแล้วเดี๋ยวผมแบบอัด speed เลย ซึ่งนะผมบอกเลยผมอัด speed เนี่ยเดี๋ยวแม่งก็อัดตามผมนะ คือ speed มันก็นิ่งมากันสักพักแล้วนะครับดังนั้นแม่งก็มีของไงผมผมผมแซงแม่งก็แซงกลับ ดังนั้นเดี๋ยวเราเรารีบล้างแค้นเรารีบจบกันนะครับทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค ไหนดู speed เรา ก็ยังไม่แซงเลยอ่ะเดี๋ยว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  แปลกๆแล้ว มันคือยังไงวะยังไม่แซงนะ ขออนุญาตแวะมาอัดตัวที่อัดได้ก่อนนะเพื่อความคุ้มของเรา ตลกตลกเลยตลก เดี๋ยวเราดูอันนี้อัพโอเคอัพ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 มาอัพ เอ้ยเดี๋ยว speed เราจะไม่แซงหรอ อัดกันขนาดนี้นะ แบบอัดกันขนาดนี้นะยังไม่แซงหรอ ใจร้ายนะ ชิฟูเอ้ยเอ็งจะรอดไปหรือไงเนี่ยไม่จริงไม่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ม่วงๆนี่มันอยู่แถวแบบ ตัวละครของ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ใช่เหรอ โอ้แต่มันไปกันหมดแล้วเอาช่างมัน ไอ้ speed เราเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามห้าต้องหาอัพอีกสักสองตัว
やはり我々は何か深い縁で結ばれているのかもしれん。
ทำไงดีทำไงดีเพื่อนๆชิบหาย
久しぶりの。
私が直しましょうか。
ชิบหายของจริงเดี๋ยว พอ ไม่เป็นใครเนี่ยแม่งเก่งเกินแล้ว ไอ้ speed ดันขึ้นโคตรยากน้องชาย เดี๋ยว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  อย่างนี้มีกลิ่นนะอย่างนี้มีกลิ่นนะ มันมีกล่อง เอส เอส อาร์ หรือเปล่าเกมนี้ ขี้เกียจกดป่ะ อ่าไหนๆก็ไหนๆมาแล้วกดแม่งก่อน อุ้ยเดี๋ยวผมเริ่มหวั่นแล้วผมเริ่มหวั่นแล้ว speed ผมขาดอีกประมาณโอ้โห ต้องอยากได้อีกร้อยอ่ะอยากได้อีกสักร้อยอ่ะ เดี๋ยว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 โอ้ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมจะไปหา speed จากไหน ผมคิดออกแล้วครับตอนนี้ ขอมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ก่อนเราจะไปใช้สูตรสูตรที่ผมคิดเมื่อกี้นี้เลยสดๆร้อนๆอ่ะสดๆร้อนๆอ่ะ อ่าเริ่มเดฟไปครับตรงนี้ โอ้แหลกเกินแหลกเกินเกมแหลกเกิน ลูกเข้าเซเทไม่ต้องมาสนใจ ติงต้องวะ อ่าโอเค เอส เอส อาร์ มันน่าจะต้องมีสักหนึ่งตัวละมั้งที่แบบ อยากจะไป ไกลๆได้แล้วมีไหม นี่น่าไม่คุ้นเลยวะ นี่น่าคุ้นอยู่แต่ไม่มา อันนี้ช่างแม่งมัน อุ้ยเผื่ออัพ ไม่เป็นไร สองเอง โห สงสัยต้อง ฟักอีกแล้ว สงสัยต้องฟักอีกสักหน่อยวะ มา เจ็บเจ็บจุกจุกอีกแล้ว เอ๊บ ติงต้อง แล้วทำไมป้าแม่งไม่มาหน่อยเลยไงอันนี้ก็นิดนึงนะ เกิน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  เกมเล็ดแดงเราแบบไม่รู้ว่าหมดแล้วมั้งเนี่ยอ่ะดูหน่อยดิ โอ้โหเหลืออยู่ร้อยเดียวอะร้อยเดียวอะ ร้อยเดียวทำอะไรดีน้องชาย แต่ว่าเรายังมีท่านี้อยู่ครับท่าลับ นั่นก็คือ เปิด limit ผมมีเท่าไหร่สี่ร้อยห้าได้อยู่ สี่ร้อยก็ได้อยู่ ได้ยี่สิบแปดกล่อง มา มับเขาให้โอ้โห ไปครับอัพ speed กันต่อ ผมว่า ว่ายากไป แม่งของจริงเกิน อ่าตัวนี้อ่ะ อ่ากดไปไปต่อ โอ้โห เป่งก็ดี เผลอเผลอลั่นเผลอลั่นอีกอ่ะช่างแม่งเลยเนี่ย เก้าร้อยอ่ะอัดอันนี้เลยก็ได้อ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีตัวแนวนี้แล้วด้วย ช่างแม่งแล้วนะครับ แม้มันจะ pain inside แต่ fucking oh my god pain pain มากนะครับเพราะมัน มันไม่ควรใช้แบบนี้เลยอ่าช่างแม่งเถอะ เราแค้นเนี่ยเราแค้น เราแค้นเราเลยต้องมาหาที่ลง เออ oh my god แบบเดียวก็ไปหมดแล้วอ่ะเก้าร้อยกันก็ไม่พอจริง มันต้องเป็นตัวแบบตัวอย่างเงี้ยแต่ไม่ เสร็จหมดแล้ว What the fuck อ้าว ช่างแม่งเอาอันนี้ขึ้นทองไปเลยนะครับจบจบละ หงุดหงิดแล้วนะครับหงุดหงิดแล้ว แม่งจะขึ้นทองให้ผมเลยเนี่ย โอ้โหไม่ขึ้นหรอโคตรแข็งอะ น่าจะแบ่งเป็นตัวนี้บ้าง speed เราเท่าไหร่อ่ะโอเค สามพันสาม ไอชิฟู ไหนว่า หาแม่งเลย โอ้โหไม่เจอ โอ้ยแม่งซ่อนเล้นเหรอ ผมต้องซัดสักหนึ่งคนก่อนหรือเปล่า ไอชิฟูยังไม่ตีเลย โอ้ เดี๋ยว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 แม่งได้โดนผมไง ไอชิฟูเนี่ย ขอมาลงไม้ลงมือคนอื่นก่อนนะครับไอ้นี่คนนอก ไอ้นี่คนนอกหลงทางมานะครับขอลงไม้ลงมือก่อนมา ไหนไอชิฟูมายัง ขอดูแต้มไอชิ ฟูแป๊บ มันยังไม่ได้ตีเลยไม่ใช่เหรอไอชีฟูเนี่ย ไอชีฟูแม่งหมกเม็ดจัด เอามาตีแล้ว มันลำดับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองดีดู เผื่อจะเจอนะครับ โอ้โห แม่งปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย ก็เจอที่หนึ่งเลย ไอ้ที่หนึ่งที่สองอ่ะ ไอ้ดิวจินกับไอ้ลูคิดอะไรเนี่ย ขอคนที่ชื่อชีฟูได้ไหม โอ้ แม่งไม่มาเลย ไอ้นี่นี่ บังอาจ โอ้โห อย่างนี้ไม่มันเลยว่ะ เอาว่าเราคงต้องรอนะครับ หรือเปล่า มีคนชื่อชีฟูหลงทางมั้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห มันเป็นวันแรกของการรีมา แม่งไม่มันเลยอย่างนี้ หาไม่เจอ ไอชีฟูเอ้ย รอดตัวนะเราเนี่ย โอ้ยน้องน้องคิโมจิญี่ปุ่น นี่ อ่ะ ดูดิ ทีนี้คือผมขึ้นมาสูงเลยไง หายหมดอะ แล้วเนี่ย คือดูพวกนี้ดิ แม่งสามหมื่นหก สี่หมื่น ผมละงงแม่งทำยังไงกัน สปีดผมจะ ขึ้นไปทันพวกมันนะครับ มันโคตรยาก เอาจริง ผมจะไม่เจอชีฟูเลยว่ะ ตอนนี้ก็เศร้าเลย ชีฟูไม่มา เศร้าเลยนะ แย่เลย แซดอะ แซดเลยอะ ทั้งที่เราทำทั้งหมดมาเพื่อ ตบไอชีฟู แต่ชีฟูไม่ออกมาเลยสักรอบ My god โอ้ my god ความแค้นต้องเก็บไว้ในใจ ตกบันไดไปทำไงดีเนี่ย โอ้ย อันนี้เราขึ้นลำดับสาม แต่พอไอชีฟูแม่งมาเห็นใช่ไหม แม่งก็ไปอัดสปีดมา แล้วก็กลับมาตบผมใหม่ แผนระยำตีนมาก ก็คือผมบอกเลยนะ ผมมีแค่ตอนนี้ที่จะสามารถเล่นแม่งได้นะ อ่ะผมขึ้นที่หนึ่งแล้วทีนี้อ่ะ ผมไปไกลละอ่ะ แต่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่อะทีเนี้ย <laughs> แล้วมันไม่มี มันไม่มีคนอื่นนี่เลยอะ ไม่มีคนอื่นตีหลายๆครั้งเลยอะ ทำไมแม่ง ผมขึ้นที่หนึ่งแล้ววะ งงวะ อันนี้งงจริงนะครับ What the fuck ดูดิ ผมที่หนึ่งได้ไงวะ มันไม่มีใครตีแบบสิบครั้งหรือไง เศษแดงก็ไม่เอากันเนาะ ไหนเนี่ยชื่อจีนก็ speed เยอะ มันจะมีชื่อจีนริวคิดอ่ะฟุบุกิเนี่ย อันเนี้ยทีมอึด ซึ่งผมบอกเลยนะ ตีแม่งอะเสียวเหมือนกันนะ เสียวทีแม่งไม่ตายอะ คือดูตัวหลังแม่งดิอึดชิบหาย ตัวหน้าแม่งก็อึดชิบหาย
戦士が。
な
ชนะเว้ยโทษทีน้องชาย ครบสิบครั้งแล้วนะครับ มา ในเมื่อแม่งไม่มาเราต้องหาแม่งเองนะครับ เราล่าแม่งเองเลย คือตอนนี้จะใส่แม่งให้ได้อะหงุดหงิดแล้วเอาจริง ไอชีฟูมานี่ดิ เก่งนักไง เก่งนักไง ขอตบหน่อยได้ไหม มานี่ดิ มา
戦士が
แล้วดูดิ อัพดาวหนึ่งตัวแม่ง speed เท่าผมแล้ว โดน
鈴虫錦
เปิดก่อนบ้างไง
紅
รู้สึกไง โดนผมอีกไง
もうちょっと捕まっていて。
แตงโมปั่น สั่งหรือเปล่าครับ ไม่ได้สั่งก็เอาไปแดกเถอะสี่ล้านเรียบร้อยแทบจะร่วงลงไปนอน
貴様らは私の前に
มูราซากิมาตรงนี้ครับ
もはやなすすべはない。
มูราซากิที่ไหนแม่งคนละเรื่องแล้ว
往生際の悪いやつじゃない。
เตะก้านคอหูก้านคอหักไปเลย จบ
往生際の悪いやつじゃない。
ไม่หัก ไม่หักก็เตะใหม่อ่ะ อืม อยู่ไหมล่ะไม่อยู่หรอก
話せ。
นี่หรอกปล่อยพลังอู้เรียบร้อยแตกซะ แตกพ่ายซะ
なに、
หมด
少し黙っていろと言っているのだ。
อืม จบ กระจอกมาก นี่ไงรัวหมัดไป แตงโมปั่น motherfucker เฮ้อ
話す。
น้องๆไปอัพ speed มา นี่มัน meta ทีม speed motherfucker โอเคครับ bye bye ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ แม่งเอ้ย ปั้นมาตั้งนานเพื่อที่จะรู้ว่าหาแม่งไม่เจอโอเค